มันยังอีกบ่หึ ยายสร้อย ทำอะไรยายสร้อย คือมุดเข้าไปคักเลย <laughs> เอาเอาเอายายสร้อยกับโกตาขาวพี่น้องพุ่นโกตาขาวอยู่พุ่นพุ่น พุ่นแล่ๆพุ่น <laughs> เอาพัง ดีหน่อยพังไปเฮ็ดใหม่ ปกติก็เฮ็ดซุปีอยู่แล้วครับเนี่ย แต่เพิ่นได้กินหยังแล้วหนูบ่จักแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่งโกตาขาวพุ่น หัว เอาเอามุดเข้าไป <laughs> มุดเข้าไป อ่า ได้อะไรได้อะไร ได้กลิ่นอะไรแล้วก็ อื้อหือ หัวยายสร้อยสวมบทแทน หัวหัวแม่ยายสร้อย ก็ยิ้มหวานทำไมฮะ ก็ยิ้มหวานแต่ยาย ยายทำไมยิ้มหวานจังเลย เอาเอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วอืออือ <laughs> เออกูมาจอบดักข้างนี้ อื้อหือ โอ้โหมีโดดซักจึก มีโดดซักจึก ฮะฮะฮะยังล่ะ ยังล่ะยังล่ะยังล่ะฮะ ยังล่ะยังล่ะ เอ้ยหัว หัว <laughs> พิสูจน์กินหัวทะลุมาเลย <laughs> มีแต่ส่งนะอย่างนี้มีแต่ส่งเอ้ย